คือ
น่ารักอ่ะ
คือ พูดไม่ออกพูดไม่ออกเดี๋ยว
พูดตรงว่าพูดชัดกับบุโกะอีกอ่ะ
VIP Thailand เขาบอกว่าคุณอ่ะน่ารักอ่ะแล้วคุณจะไม่บอกว่าเขาน่ะ
อีกทีบอกว่า
โอ้โห
ย่า
สุดยอด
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 อ่ะก็คิว together คิวกันไปคิวกันมา
โอ้โห สุดท้ายหนักหนักแล้ว
สุดท้าย งานหนักแล้วงานหนักแล้ว
อาการหนักครับพี่ท็อป
งานหนักแล้ว
네, 탑 씨.
ฝันดีนะ
อะไรอีกรอบเหรอ อีกรอบ Once again
ฝันดีนะ
โอ้พูดแค่นี้เคิร์ฟแทบไม่อยากยืนเลยยืนอยู่อย่างเงี้ย
คือเรียกได้ว่าพอคุณท็อปพูดปุ๊บอยากจะหลับกันทันที
คือนั้นสลบกันทั้งคอนเสิร์ต
เออโอ้แต่
เออทุกคนน่ารักทุกคนจริง
ต้องบอกว่าทั้ง 5 ท่านพูดภาษาไทยชัดมาก
พูดเก่งมาก
다 들 발음이 너무나도 좋으시대요.
โอ้โห
다섯 분들 다.
นะฮะก็
เราบอกเขาว่า
เอ้ยเดี๋ยวบางคนน่ารักอ่ะบางคนสุดยอด เอาให้ตรงกันก่อนพูดกันว่าเป๊ะ เออ
ให้พูด
น่ารักมากนะฮะอ่ะโอเค
มีอะไรมีคำไหนอีกไหมอีกสักคำไหม
เออสอนอีกสักคำไหม
อะไรนะอะไร
เออ